นี่เจ้าวัว นายรู้เปล่าว่าวันนี้ฉันจะจูงแกไปไหนเจ้าวัว ฮึหมอ หมอไม่รู้ตัวน้อยจะลอกตัวน้อย ตั้งแต่เมื่อหมอไปไหนอ่ะ อ๋อ ง่ายๆ เจ้าวัวไปตาย ตูม อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง ไบรท์2557 นุชชาด้วยนะครับ โย่พวกเราไปกันเถอะ พูดได้อาชีพกลับมาแล้ว เออนั่นมันอะไรหรอเบยหืม อ๋อ ไอ้พวกสารชั่วไง เรามากำจัดไอ้พวกสารชั่วกันก่อนก่อนกลับบ้านดีกว่า ตุย เข้ามาเลยดิ พลัง ชาร์จพลัง น้อยแน่ไอ้พวกซอมบี้ อ๋อ ลืมไป ชาร์จจะ cooldown ยังไม่เสร็จ มา งั้นก็ลุยเดี่ยวก็ได้ ลุยเดี่ยว bad boy เลย อุ้ย อุ้ย อือ น้อย มา เดี๋ยวต้องให้สั่งสอน ฟิต เย้ย ย่า เย้ ไว้ ยาอุ้ย ยา โอ้ย โอ้ยเสือเปิดไปแล้ว อะไรพวกซอมบี้ แกโดนแน่ พลัง ดาบพิฆาตดวงตา อืม อะไร โอ้นั่นมันอะไรนะพวกเรา ย่า ย่า อ๋อ โทษที <laughs> เพราะ skill นี้ไม่ได้ดูเป็นหมูยังไงเนี่ย ย่า โอ้ย ช่วยด้วย แขนขาด เฮ้ย เจ็บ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 เฮ้ย เฮ้ย เอาดาบกลับมาสักทีโอ้ อะเฮ้ยอะเฮ้ย ยังไม่หมดสินะ ติดตามตอนต่อไปนะครับ